เจ้าทำอะไรลงไปลูก ข้าน่ะยอมให้นันทะเป็นนักบวชแค่เดือนหนึ่งเท่านั้น แต่เจ้ากลับเปลี่ยนหลานข้าเป็นนักบวชด้วย เจ้าไม่คิดถึงข้าสักนิด ไม่คิดถึงข้าสักนิด ตอนที่เจ้าเป็นนักบวช และออกจากบ้านไป ข้าต้องจมอยู่กับความโศกเศร้าแค่ไหน เจ้าก็รู้ดีทุกอย่าง เจ้าต้องรู้ถึงความเจ็บปวด ของคนธรรมดาธรรมดาอย่างข้า ข้ามีเลือดเนื้อ สำหรับข้า พ่อปู่และลูกชาย ทุกความสัมพันธ์ล้วนสำคัญ ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องเจ้า ในอนาคตหากจะชำระกิเลสให้เด็กบริสุทธิ์ ต้องขออนุญาตกับคน ที่เขารักก่อน
ท่านพ่อ ราหุลยืนยันว่าอยากชำระกิเลส ข้าไม่กังวลสักนิดเดียวทั้งที่ข้าเป็นพ่อ
นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าเลือกเส้นทางนี้
เส้นทางนี้นั้น ผิดพลาดได้แค่สองข้อ หนึ่งคือ ไม่เดินไปจนสุดทาง และสอง คือไม่เริ่มเดินตั้งแต่ต้น แต่ว่าตอนนี้ราหุลก้าวย่างแรกแล้ว เส้นทางของข้านั้น ไม่ใช่เรื่องของหลักการ เส้นทางของข้าคือความตระหนักรู้ ท่านต้องสัมผัสด้วยตัวท่านเอง
แต่ประสบการณ์ของเจ้าจะแตกต่างจาก ของพวกเรายังไงกัน
เพราะว่าตอนนี้นั้น ข้าตื่นแล้ว ข้าใช้ชีวิตของข้ายังมีสติ ข้าได้เห็น ความอัศจรรย์ของชีวิต ข้าได้ละทิ้งถึงกิเลส ข้าไม่เหลือความกลัวหรือกังวล ในสิ่งใดอีกแล้ว
เจ้าเป็นอิสระ เจ้าถูกปลดปล่อยแล้ว
ท่านพ่อ เส้นทางของการหลุดพ้นจากความทุกโศก ซึ่งข้าได้ค้นพบนั้น ครอบครัวของข้าทั้งหมด ควรรับรู้ด้วย ถ้าราหุล และนันทะ เลือกเดินเส้นทางนี้ เลือกจะฝึกฝนตน พวกเขาจะสัมผัสความจริงแท้ด้วยตัวเอง และความจริงแท้ คือมรดกของข้า ซึ่งข้าจะมอบให้ทุกคนอย่างไม่มีอคติ